คาร่าคุณใจเย็นก่อนนะครับ
ฟีฟ่าฉันไม่สนยังไงวันนี้คุณก็ต้องไปหย่ากับเขา
ฟีฟ่า นี่มันเกิดอะไรขึ้นหรอ
มะนาว คุณอย่าเพิ่งเข้าใจผมผิดนะครับคุณฟังผมอธิบายก่อนนะ เอ่อ ผู้หญิงคนนี้เขาก็เป็นแค่เพื่อนร่วมงานของผมเองครับ คาร่า คุณรีบกลับไปก่อนไป มีอะไรไว้คุยกันทีหลัง คุณอย่ามาสร้างปัญหาให้บ้านผมเลยนะ
นี่แกก็เห็นแล้วใช่ไหม ว่าตอนนี้ฉันก็ท้องได้ห้าเดือนแล้วและเด็กคนนี้ก็เป็นลูกของฟีฟ่าเขาเอง ถ้าแกคิดว่าฉันสามารถรอได้แล้วลูกของเราล่ะจะรอได้ไหม ฟีฟ่า คุณก็คิดเอาเองก็แล้วกันนะว่าคุณจะต้องทำยังไง
ฟีฟ่า ตอนนี้ฉันรู้สึกสับสนมาก คุณต้องพูดความจริงมาให้ฉันฟังว่าตกลงนี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นกันแน่
มะนาว คุณตบตีผมได้เลยครับคุณตบตีผมให้แรงๆเลย เป็นผมเอง ที่ทำผิดต่อคุณน่ะ
เด็กคนนั้น เป็นลูกของคุณจริงๆเหรอ
มะนาว ผมผิดไปแล้วจริงๆครับ คืนนั้น ผมไปคุยงาน แล้วผมก็ดื่มกับลูกค้านิดหน่อยแต่ว่า แต่แต่ว่าผมไม่รู้จริงๆนะครับว่าผมไปนอนที่โรงแรมได้ยังไงอ่ะ พอผมตื่นขึ้นมา ผู้หญิงคนนั้นเขาก็นอนอยู่ข้างๆผมแล้วอ่ะ มะนาว ผมผิดไปแล้วจริงๆครับคุณให้โอกาสผมอีกสักครั้งจะได้ไหม
ฟีฟ่า ฉันรู้สึกผิดหวังในตัวคุณจริงๆ
มะนาว ผมผิดไปแล้วผมขาดคุณไม่ได้จริงๆคุณให้โอกาสผมอีกสักครั้งเถอะนะ
ความผิดพลาดครั้งใหญ่ คุณก็ได้ทำไปแล้ว แล้วเด็กคนนั้นน่ะคุณจะทำยังไง ฟีฟ่า ก่อนที่คุณจะทำ คุณคิดถึงฉันบ้างไหมคุณเคยคิดถึงครอบครัวเราบ้างหรือเปล่า ตอนนี้ คุณก็เป็นผู้ใหญ่มีครอบครัวเป็นของตัวเองแล้ว แล้วคุณเคยคิดบ้างไหมว่าเด็กคนนั้นน่ะคุณจะรับผิดชอบยังไง
มะนาวครับ คือผม
ฟีฟ่า เราหย่ากันเถอะ หลายปีที่ผ่านมานี้ ถือซะว่า ฉันตาบอดที่มองคุณผิดไป
มะนาว มะนาว คาร่า ผมว่าคุณออกไปเที่ยวให้มันน้อยๆหน่อยได้ไหม คุณอยู่บ้านดูแลลูกบ้างไม่ได้เลยเหรอ
ลูก เขาก็เป็นลูกคุณเหมือนกันไม่ใช่เหรอทำไมฉันต้องเป็นคนดูแลคนเดียวด้วยล่ะ อ๋อใช่สิ ค่าใช้จ่ายของฉันเดือนนี้ไม่พอใช้แล้วนะยังไงคุณก็ช่วยโอนมาให้ฉันสักสองหมื่นก็แล้วกัน
ขนมอร่อยอร่อยมาแล้วค่ะ
เอามะนาว คุณมาแล้วเหรอครับ
ค่ะ
เสื้อผ้าพวกนี้ผมซื้อให้คุณนะครับ
นี่คุณจะซื้อเสื้อผ้าให้ฉันทำไม เราคุยกันแล้วไม่ใช่หรอ ว่าเราจะช่วยกันเก็บเงินเพื่อที่จะซื้อบ้านซื้อรถของเรา ต่อไปคุณก็ไม่ต้องซื้อของอะไรให้ฉันแล้วนะ
อืม ก็เมื่อวานน่ะคุณก็เพิ่งซื้อรองเท้าใหม่ให้ผมไม่ใช่เหรอครับ
มันไม่เหมือนกันสักหน่อย คุณเป็นนักธุรกิจ คุณก็ต้องใส่รองเท้าดีๆ เพราะว่าคุณจะได้ก้าวไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคงไงคะ ต่อไปเราก็จะช่วยกันทำงานเก็บเงิน อีกไม่นานก็คงจะซื้อบ้านของเราได้แล้ว
ได้สิครับ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราก็ซื้อบ้านสองชั้นสามห้องนอนดีไหมครับ
อืมสามห้องนอนงั้นเหรอ
ใช่ครับ แล้วเราก็มีลูกชายหนึ่งคน แล้วก็ มีลูกสาวอีกหนึ่งคน แบบนี้เราก็จะได้มีทั้งลูกสาวแล้วก็ลูกชายไงนะครับ
ค่ะ ถือว่า เป็นความคิดที่ดีมากเลยนะคะ มาค่ะ เรามากินขนมกันดีกว่า
สามีเพื่อนฉันแต่ละคนนะมีแต่คนรวยๆทั้งนั้นเลย คุณลองดูคนกระจอกอย่างคุณสิ แม้แต่ขี้เล็บเขา คุณยังเทียบไม่ติดเลย กระจอก ฮัลโหลว่าไงจ๊ะเพื่อนรัก
คาร่า แกอยู่ไหนของแกเนี่ย รีบออกมาได้แล้ว ตอนนี้ก็ขาดแค่แกคนเดียวแล้วนะ
โอเคจ้ะเดี๋ยวฉันจะรีบไปเดี๋ยวนี้เลย เพื่อนรอแล้ว
เออคาร่า อืมเดี๋ยวถ้าคุณกลับมาคุณก็แวะซื้อแพมเพิร์สของลูกกลับมาด้วยนะ
ฉันจะไปช้อปปิ้งกับเพื่อนแล้วตอนเย็นเราก็มีสังสรรค์กันต่อฉันคงไม่มีเวลาไปซื้อหรอก คุณก็ไปซื้อเองก็แล้วกันนะ
ที่รักคะ
อ้าวมะนาวมาแล้วเหรอครับ ไปครับเดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกัน
ค่ะ
คนเราถ้าทำในสิ่งที่ผิดก็จะทำให้เราพลาดไปตลอดชีวิต ของบางอย่างไม่สามารถหวนคืนกลับมาได้เสมอ จงดูแลสิ่งที่ตัวเองมีแล้วรักษามันไว้ให้ดี